กลับเป็นผู้ชายแล้ว แต่สภาพตอนนี้มัน
เอาล่ะ ต่อไปก็
เวรแล้ว
คุณยูกิ
งงไปหมดแล้วไงก็เถอะตอนนี้ออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
คุณยูกิกำลังจะ เอ๊ะ
เออ สวยแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้เราทำกันไปหรือเปล่านะ ก็รู้อยู่หรอกว่าทำแบบนั้นก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ไว้ค่อยไปขอโทษทีหลังละกัน เฮ้ย แต่ว่าเรื่องโทกาวะเราจะทำยังไงดีล่ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มีผู้ชายที่ไหนไม่รู้มาใส่เสื้อผ้าของคุณยูกินะสิ แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณยูกิหายไปไหนแล้วด้วย ฮะ หรือว่าจะเป็นพวกโรคจิตนะ ฉันจะออกไปตามหาคุณคากะเอง อะ เดี๋ยวก่อน ไปแบบนั้นอันตรายนะ คุณมิสกิ คุณคากะ อย่าเป็นอะไรไปนะ
เฮ้ย โยริ
มาปลุกอะไรตอนนี้ฮะ น่ารำคาญจริงๆ ข้ากำลังนอนอยู่นะ อ๋อ คากะร่างเดิม
จึก ทำบ้าอะไรของหล่อนเนี่ย
นั่นมันคำพูดของข้ามากกว่า แล้วเหตุเจ้ามาอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะ
ก็ไม่รู้นะสิ ฉันกำลังอาบน้ำแล้วจู่ๆก็กลับมาเป็นผู้ชายเนี่ยแหละ
ไม่รู้หรอกว่าทำไม แต่ก็ เอ๊ะ
เออ
เงียบเถอะนะพรุ่งนี้เจ้าก็กลับเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมแล้ว หนวกหูชะมัด
หมายความว่าไง
ตั้งแต่ที่ข้ายังเด็กพลังของข้ามักจะอ่อนแอลงในตอนที่พระอาทิตย์ตกดิน ก็ประมาณนั้นแหละนะ
ประมาณงั้นเหรอ แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนี่นะ
ก็เพราะปกติข้าจะรักษาพลังไว้ให้คงที่เสมอนะสิ แต่เพราะวันนี้ข้าใช้พลังกับสองคนนั้นไปมากพอดูทำให้พลังของข้าในตอนนี้อ่อนแอลงกว่าวันอื่นๆ ตามนั้นล่ะนอนก่อนละนะ ตอนนี้ข้าไม่อยากใช้พลังเกินจำเป็นแล้วด้วย
เดี๋ยวเด้ แล้วสภาพของฉันตอนนี้ล่ะเฟย
คุณโยริ
มีอะไรเหรอ
คุณโยริเห็นคุณยูกิเข้ามาในห้องบ้างไหม
ใหญ่นอนอยู่เตียงล่างนี่ไง โยริ
เอ๊ะ มา มีอะไรเหรอ มีผู้ชายที่ไหนไม่รู้มาใส่เสื้อผ้าของเธอในห้องอาบน้ำนะสิ ละเหรอ เข้าใจผิดละมั้ง ฉันรู้สึกไม่สบายก็เลยออกมาจากห้องอาบน้ำก่อนแล้วน่ะ ดัดเสียง คุณยูกิเสียงฟังดูไม่สบายเลย ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม อะ คุณคากะลงอกไปทีที่เธอไม่เป็นอะไร งั้นฉันจะไปบอกพวกคุณครูนะว่าคุณยูกิไม่เป็นอะไรแล้ว จะไปเอายาแก้ไข้มาให้ด้วย
ฉันไปด้วย ฮิฮิ
ฮะ ขอบคุณนะที่ออกมาด้วยกันคุณยูริ
ไม่หรอก
ตาโรคจิตคนนั้นไม่มีวันให้อภัยแน่ แย่ที่สุด
ไม่รู้ไม่ชี้
ทั้งที่เพิ่งได้เป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าเธอเป็นอะไรไปทั้งที่พวกเรายังไม่เข้าใจกันแบบนี้ฉันคง ลงออกไปที่ที่เธอปลอดภัยนะคุณคากะ ขอโทษที่ทำให้กังวลนะ แต่ว่า เรื่องคุณคากาวะน่ะ ฉันไม่ใช่หรอก กับโทกาวะฉันก็เริ่มทำตัวแปลกๆมาตั้งนานแล้ว แต่ฉันกลับโยนความผิดทั้งหมดไปที่คุณคากะ ขอโทษนะที่ฉันไปโทษเธอแบบนั้น ไม่ใช่นะ ที่มิสกิจะโกรธก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะ กับเรื่องที่ฉันทำลงไปน่ะ คุณคากะ ถึงอย่างนั้น ฉันก็ไม่รู้ว่าจะขอโทษเธอยังไงดี แต่ยังไงฉันก็อยากจะขอโทษให้ชัดเจน ขอโทษนะ ที่ทำอะไรไม่เข้าท่าทำให้มิสกิต้องลำบากนะ เธอจะยกโทษให้ฉันได้ไหม เออ อะ เอ๊ะ กลับไปเป็นผู้หญิงแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นอะไรไปเหรอ ปะเปล่า มิสกิใจเย็นลงแล้วสินะ ตอนนี้คงไม่เป็นไรแล้วละมั้ง ฉันพอเข้าใจแล้ว ที่มิสกิบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันน่ะไม่ว่ายังไง ก็อยากให้มิสกิสมหวัง ฉันไม่อยากให้เธอทั้งคู่มีท่าทีเหินห่างกันแบบนี้
ฉันเองก็ไม่คิดจะปล่อยเรื่องนี้ไว้เฉยๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฉันจะพยายามนะ ขอโทษนะ นี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ทั้งที่อยากจะเคลียร์เรื่องนั้นกับคิตามุระ ถ้าไม่ฝึกซ้อมบ่อยๆ เดี๋ยวก็ได้วิ่งไม่ออกกันพอดี <laughs> แต่ว่านะ ไม่ว่าเมื่อไหร่เธอก็เจ๋งสุดๆไปเลยแหละนะโทกาวะ
มิสกิจะสารภาพรักไปแล้วหรือยังนะ เอ๊ะ อะไรนะ
แฮะ หา พอคุยกันก็ไม่รู้สึกห่างเหินกันเลยนะ แถมยังมีเรื่องอยากจะคุยกันตั้งเยอะ เท่ากับว่าเองก็ยังวิ่งเหมือนเคย ฉันก็ยิ้มแล้วก็บอกไปว่า ฉันคิดว่าโทกาวะน่ะเจ๋งสุดๆไปเลย ยายนั่นทำท่าเหมือนเด็กกันเล่นสนุกเลยล่ะ ละเหรอ เรื่องแบบนี้น่ะ ฉันไม่มีทางทำได้เองอยู่แล้ว เป็นเพราะคุณคากะที่ทำให้ฉันก้าวข้ามเรื่องนี้ไปได้น่ะ ขอบคุณนะคุณคากะ
มิซึกิ
ฉันถูกปฏิเสธ แต่ฉันไม่ได้รู้สึกเสียใจอย่างที่คิด อาจจะเป็นเพราะโทกาวะก็พยายามยอมรับความรู้สึกของฉัน อย่างเต็มที่แล้วละมั้งนะ ทำให้รู้สึกว่าพวกเราสนิทสนมกันมากกว่าแต่ก่อนซะอีก ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณคากะนะ
งั้นเหรอ
อืม
ฮะ พยายามได้ดีแล้วนะ
แล้วร้องไห้ทำไมล่ะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าคุณคากะตลกจังเลยนะ เหิมเหิมเจ้านี่ก็พยายามใช้ได้เลยนี่
หลังจากนั้น มิซึกิกับคุณคากาวะก็สนิทกันมากกว่าเดิม ถึงสุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่ได้เป็นเหมือนที่มิซึกิหวังก็เถอะ
อรุณสวัสดิ์ยูกิ
อรุณซา
รีบไปเรียนกันเถอะโทกาวะ คิตาโมระ
นี่ฉันถูกหลบหน้าใช่ไหมอ่ะ ถูกเกลียดแล้วเหรอ
เจ้านี่เซ่อชะมัด
ไม่เห็นต้องพูดขนาดนั้น
ฮึฉันไม่คิดว่าเป็นแบบนั้นหรอกนะ
ได้ยินด้วยเหรอ คะ คุณฟูจิโมโตะ
ฮิมาริบอกเยนี่ทีสิ ว่าก่อนจะมาเข้าใจหัวใจของผู้หญิงน่ะ น่าจะปลุกประสาทด้านความรักขึ้นมาซะก่อน
เอ๊ะ นี่ พูดอะไรของเธอนะ
ว้า ฉันก็แค่บอกเรื่องที่เธอขาดไปไงล่ะ
หา
ยะ คุณโยริ
โยริยายนี่
ฮึม
ยายขี้ขาดไม่ต้องไปอยู่ข้างหลังของคุณฟูจิโมโตะเลยนะ
อะ
นี่ เอ๊ะ นี่มันจะ คือ ขอโทษ น่าอายจังอยากไปใส่ใจเลยนะ ขอตัวก่อนนะ สมองกำลังประมวลผล
ถ้าเด็กคนนั้นเป็นผู้ชายล่ะก็เมื่อกี้เจ้าอาจจะกลับไปร่างเดิมก็ได้นะ โชคดีไป
ฉันว่าเป็นเด็กผู้หญิงแบบนี้ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ
หืม งั้นต่อจากนี้ฉันจะใช้พลังยังไงก็ได้สินะ
เอ๊ะว่าอะไรของเธอน่ะโยริ
ลองเดาดูเองละกัน
อะไรเนี่ย